หลายๆคนแซวเรื่องนกท็อปสาม
เออเรา
นั่นสิคะ
นัดกันมาหรือเปล่าปีกนกทั้ง
ตกใจกันไหมคะนกเป็นนกอะค่ะ
มีนกมี
สามคนเลย
เวลาเห็นนะคือตลกมากเพราะว่ายืนด้วยกันไม่ได้
เออ
ยืนแล้วคนนึงต้องเอนข้างนึงเพราะว่ามันชนกันทั้งสองฝั่ง
ชนกัน
ขนนกมันเข้าจมูกเดียวตอนถ่าย
แล้วของแพรวเป็นนกหรือเปล่า
เป็นนกฟีนิกซ์
เป็นนกฟีนิกซ์
เรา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 ได้มีเห็นชุด spoil กันก่อนไหมหรือว่าเห็นตอนหน้างานเมื่อกี้เลย
เห็นตอนหน้างานเลยค่ะ
ใครอึ้งสุด
อึ้งทุกคนหนูว่า
เป็นเรื่องบังเอิญใช่ไหมใจตรงกัน
อึ้งหมด ใช่เรื่องบังเอิญค่ะวีนาว่าเพราะว่าคือไม่รู้เลยว่าน้องจะใส่สไตล์นี้กันนะหรือว่าพี่พาจะใส่สไตล์นี้แต่ว่าเขาของวีนาเนี่ยคือชอบอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นสไตล์ที่แบบเอ่อหมายถึงนกอะนะคะ ที่แบบกางปีกเนี้ยเรารู้สึกว่ามันมีความ elegance บวกกับสไตล์เกาะที่วีนารู้สึกว่าเป็นอะไรที่ใหม่เหมาะกับ New Era ด้วย
นึกว่าชุดมีนัยยะอะไร
วีนา
เป็นนก
ความอิสระ
โบยบินเป็นปีกเป็นอะไรแบบนี้
ค่ะ ก็เป็นนกขนตรงนี้นะคะ เป็นขนนกกาละเวกค่ะ
อ่า
อ่า
ใช่ ที่ใช้ในเอ่อราชวงศ์ด้วยแต่ว่าอันเนี้ย
พระราชพิธี
อ่ะใช่ราชพิธีต่างๆ ซึ่งตัวเนี้ยน่าจะไม่ใช่ของจริงอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคือทางดีไซเนอร์เขาออกแบบมาให้แล้ววีนาชอบตัวนี้มากที่สุดก็เลย อยากจะได้ตัวนี้มาสวมใส่ในวันที่เราคิดไว้ตอนนั้นว่าจะได้รับมงกุฎอะ
วีนาเราโดนมาตลอดเรื่องเชื้อชาติสัญชาติครั้งนี้มันเป็นการที่แบบว่าเปิดรับของเวที
ค่ะ
Miss Universe ว่าประเทศไทยเราเปิดกว้างมากกว่าเพศค่ะแบบความหลากหลายทางเพศ
ค่ะ ค่ะ
ก็เปิดรับเรื่องของสัญชาติเชื้อชาติด้วย
ค่ะ วีนาดีใจมากๆนะคะที่ เอ็ม จี ไอ เปิดกว้างเรื่องของเรื่องเชื้อชาติ และมองว่าวีนาเป็นคนไทยคนหนึ่ง ซึ่งวีนาเป็นอย่างนั้นจริงๆวีนาเติบโตเกิดในที่นี่พูดภาษาไทยแล้วก็รักอาหารไทย
ไทยพี บีเอส
เป็นเหมือนคนไทยที่ท้องถิ่นมาจากจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณบอส แล้วก็ทุกๆคนที่เปิดใจให้กับวีนานะคะ ในฐานะที่เป็นตัวแทนประเทศไทยในการประกวด Miss Universe วีนาจะนำความเป็นไทยที่แบบสากลที่มี diversity มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ เรื่องเพศเรื่องต่างๆ มานำเสนอให้กับทั้งโลกได้เห็นว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เปิดกว้าง และพร้อมรับคนจากทั่วทุกมุมโลกค่ะ
อยากจะพูดอะไรถึงคนแบบอ่าเชื้อชาติอินเดียของเราที่อยู่เป็นคนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางครั้งในวันนี้ที่แบบว่าสังคมไทยเปิดกว้างแล้วนะ
ค่ะ ค่ะวีนาก็อยากจะบอกทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติอินเดียหรือเชื้อชาติอื่น วันนี้สังคมไทยมีความเป็นสากลและมีความทันสมัยมากๆ เปิดรับเราทุกคนไม่ว่าคุณจะมาจากประเทศไหน หรือว่าคุณจะมีเชื้อชาติใด ประเทศไทยพร้อมต้อนรับและเราอยู่กันแบบเพื่อน อยู่กันแบบครอบครัววีนาดีใจค่ะที่ได้เรียกตัวเองว่าเป็นคนไทย
อ่ะที่ถามไม่ได้ มีเพลง
ค่ะ
อวยยศตัวเองออก
มาแล้ว
ค่ะ
มา
มันเป็นไวรัลแล้วค่ะ
แบบยิ่งใหญ่มาก
วีนาซิง
ค่ะ
มาจ้างเริ่ม
บ้าจังแล้ว
พระจ้างร้องค่ะ
เพลง
ร้อง
วีนา
โอ้โห
วีนาซิงเออ
เห็นไหม
นาปวีนา
ปวีนา ซิง
เออ เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น มีเพลง
มันไว
ค่ะ
อวยยศตัวเอง
รัลมาก
จริงๆขอบคุณพี่อ๊อฟมากที่แต่งเพลงนี้มาให้
เออ
เพราะว่าตอนแรกพี่อ๊อฟบอกว่าจะแต่งตอนที่วีนาได้รับมงกุฎแล้ว
เออ
แต่ว่าเขาปล่อยออกมาก่อนแล้วพอวีนาฟังครั้งแรกอะขนลุกมากจริง
คนลุก
ๆ คือเป็นเพลงที่แบบ อย่างแรกเลยนะคือไม่มีใครเคยแต่งเพลงให้วีนา และอย่างที่สองก็คือเป็นชื่อวีนาอยู่ในเพลงแล้วเช้าวันต่อมามาเข้ากองเพื่อนก็คือร้องเพลง
เออ
<laughs> เพื่อนคือไม่เรียกวีนาเฉยๆจะเรียก สามพยางค์วีนาวีนา
ลองด้วย
praveenar singh อย่างเงี้ยทุกคนเลย ก็ดีใจแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะ วีนาซาบซึ้งมากๆ แล้วก็ ขอบคุณพี่อ๊อฟจากใจจริง ๆ เลยค่ะ ที่ทำให้วีนารู้สึกว่ามันเป็นความพิเศษอย่างหนึ่งแล้วประประจวบเหมาะกับที่วีนาได้รับมงกุฎวันนี้ด้วยอ่ะมันเหมือนกับว่าอะไรหลายๆอย่างในชีวิตเราอ่ะ ที่เราฝันไว้อ่ะมันเกิดขึ้นจริง แล้ววีนาก็เชื่อเรื่องของเวลาที่มันมาถึงแล้วที่ไม่ว่าอะไรที่เราต้องการเนี่ยมันจะเกิดขึ้น
สุดท้ายแนะนำตัว
ฝากขอบคุณเอานั่ง
ด้วย title ใหม่ของ
ขอขอเออ
อ่าโอเคอ่ะ
ตัวเอง
ค่ะ
เราต้องใช้เป็น Miss Thailand ละ
ค่ะ
พร้อมไหม
มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์
วีนาวี
โอ้ยไม่ใช่
อ่ะ อ่ะพร้อมนะ
อ่ะ อ่ะเอามา พร้อม อ่ะสามสองหนึ่ง
ปวีนาสิงห์ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้า
เ
อ้าวร้องต่อค่ะ
วีนาวีนา โอเคนะโอเคค่ะ อ่ะเด็กๆเด็กๆเดี๋ยวมองตรงนะคะ ยืนหน้ากระดานมองตรงนะคะ
ไปตลกอ่ะ
อ่ะครับถ้าปากเข้ามาเลย
มีการถามน้องชอบฟังหันมาถามน้องว่า
ต้องถ่าย
ต้อง
ได้เลยค่ะ
วิดีโอลูกสวยๆกันมาเลยค่ะยกมือยกย้ายย้ายได้ได้เลยเนอะ
สวยนะ
ไม่มีแล้ว
ยกย้ายได้เลยเนอะ
ไปอะไร
สาวๆมือถือข้างล่างนะคะ ขออนุญาตค่ะ ขอบคุณค่ะ
สาวสาวมือถือ
โอเคค่ะโอเคไหม
เจอไวเลส
ร้อยไปครับ
ขอกล้องนี้ด้วยจ้า ขอกล้องนี้ด้วยนะหนึ่งสองสาม
โอเคนะ เออ ใช่อ่ะ เดี๋ยวขอกล้องก่อน